ค่ะก็หลังจากที่เราได้นำหญ้ามาให้น้องวัวแล้ว เดี๋ยวเราก็จะปล่อยน้องเอาไว้ที่นี่นะคะ ทั้งวันแล้วเราก็จะไปตัดคลิปทำงานตัดวิดีโอรับงานฟรีแลนซ์ที่บ้านนะคะ ก็ไปเลยค่ะ ไปดูทางกลับบ้านกันเลยค่ะ ก็นี่นะคะ ออกมาจากที่เลี้ยงวัวแล้ว แล้วก็ในหนึ่งวันเราทำอะไรบ้าง ก็เราเลี้ยงวัวเสร็จเมื่อกี้ มีการเกี่ยวหญ้าให้หญ้าแล้ว แล้วเราก็จะปล่อยน้องเอาไว้ แล้วเราก็จะขับรถกลับบ้าน ไปตัดคลิป ตัดงาน ตัดวิดีโอ บางวันมีสปอนเซอร์เข้าก็จะทำงานของสปอนเซอร์ให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยออกมาเลี้ยงวัว เราจะพยายามเคลียร์งานของตัวเองให้เสร็จก่อน แล้วก็จะออกมาเลี้ยงวัว เลี้ยงวัวเสร็จเราก็จะถ่ายคลิป แล้วเราก็จะไปตัดที่บ้านนะคะ บางทีเราก็จะพกอุปกรณ์มือถือออกมาตัดตรงที่เลี้ยงวัวด้วย เพราะว่ามันได้คิดคอนเทนต์คิดเนื้อหา ก็แบบว่าคิดสบายๆเงียบๆอยู่คนเดียวแบบนี้ก็โอเคนะคะ นี่ก็จะเป็นทางกลับบ้านนะคะ เราก็ไม่ได้ขับไปเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าทางมันเป็นดินเดี๋ยวจะล้มเอาเนาะ ก็นี่ ขับไม่เกิน5 นาทีนะคะ ขับมาเรื่อยๆ ไม่ได้เร็วมาก ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านนะคะ ไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกันกับบ้าน เราจะขับรถข้ามถนนมาเพื่อที่จะมาเข้าที่เลี้ยงวัว ก็ข้างๆก็จะเป็นป่าอ้อยกับทุ่งนา แล้วก็จะมีคลองน้ำ มีชาวบ้านมาตกปลา หาปลา หาหอย หาปู ค่ะ ก็นี่ค่ะ รอบๆก็จะเป็นเขานะคะ ก็นี่ ประมาณนี้ทางก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้เขาเกี่ยวข้าวหมดแล้วนะคะ ก็จะเป็นทุ่งนาโล่งๆ ก็นี่ค่ะ ข้างหน้าขวามือก็จะเป็นคอกวัวของเรานะคะ นี่ขวามือตรงนี้ ก็จะมีเจ้ายักษ์ชาโลเล่ลาเบนเราอยู่ตรงนั้น ก็นี่ค่ะ บ้านก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะ บ้านหลังคาสีส้มนี่ค่ะ นี่บรรยากาศต่างจังหวัดนี่ค่ะ เรานอนอยู่ในห้องกระจกนี่นะคะ ก็ข้างหน้าห้องกระจกนี่ก็จะเป็นเปิดไปก็จะเป็นโต๊ะคอมที่อัดเกมตัดคลิป ก็เจอเลยห้องนอนก็จะอยู่ข้างในนะคะ ห้องน้ำห้องครัวก็จะอยู่ข้างในค่ะ นี่ค่ะ ถึงบ้านแล้ว นี่พี่แฮงจะพาพี่แฮงเข้าพี่แฮงไม่เข้า ก็นี่ค่ะ ถึงบ้านแล้ว ก็ปิดประตู แล้วก็เราก็จะเอาคลิปที่เราอัดไว้มาตัดที่บ้านนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเอามาตัดที่นี่ แล้วก็ลง ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทำเองทุกอย่างค่อยๆศึกษา